โอเค นี่จะเป็นคลิปแก้จากคลิปที่แล้วคือคลิปที่แล้วแนวทุลักนะ อันแรกเลยเตรียมกระดาษมาหนึ่งใบ กระดาษอะไรก็ได้หนึ่งอัน เตรียมมาเสร็จนี่นะ กระดาษพับครึ่ง พับครึ่งอย่างนี้ เสร็จแล้วจากนั้นให้นำขออภัยในความไม่สะดวกครับ นำกระดาษที่พับครึ่งเนี่ย พับเข้ามา พับเข้ามาที่จุดศูนย์กลางอย่างนี้ แล้วให้พับ ตรงนี้พับเข้ามาที่จุดศูนย์กลางอีกทบหนึ่งทั้งสองข้างนะครับ และพับเข้ามาอีกทบหนึ่งเหมือนเดิม จากนั้นพับครึ่ง ให้เป็นแบบนี้ แล้วใช้เทปหรือบางคนอาจจะใช้กาวก็ได้นะฮะ พันปิดให้มันอยู่ แล้วให้เอาดินสอวาดทำเป็นหัวดาบไว้ สำหรับตัด แล้วก็จะให้ใช้คัตเตอร์หรือกรรไกรได้ถ้าใช้คัตเตอร์ผมแนะนำนะให้พวกน้องๆอ่ะถ้าน้องๆมาดูผมขอแนะนำให้ผู้ปกครองอยู่ด้วยนะครับ ตัดเสร็จให้ออกมาเป็นทรงนี้ อย่างนี้ จากนั้นได้พักเอาไว้ก่อนแล้วก็มาเริ่มทำที่ตัว กันดาบ นะฮะ คือให้นำกระดาษอะไรก็ได้มาหนึ่งแผ่น มาพับหลายๆทบแบบนี้ แล้วพับครึ่งอีกรอบ จากนั้นให้ วาด ช่องสำหรับใส่ ตัวดาบลงไป แล้วก็ ตัดอีกรอบ เพื่อให้ได้มาในรูปทรงแบบนี้ แล้วก็ให้ใส่ลงไปเลย ก็นี่เรียบร้อยเสร็จแล้วครับ ตัวดาบอาจจะทำเป็นในรูปแบบของมีดพกแบบนี้ก็ได้ อย่างนี้ หรือจะทำเป็น ดาบสั้นเทนโตอย่างในคลิปที่แล้วที่ผมทำคือตัวนี้ ซึ่งถ้าจะทำให้ใหญ่ขึ้นมาหน่อยอาจจะเป็นในระดับของ ดาบสั้น วากิซาชิตัวนี้นะฮะ ซึ่งดาบนี้จะทำได้หลายไซส์หลายขนาด อันนี้จะเป็นคลิปแก้ซึ่งผมคงได้แค่นี้มือใหม่นะครับขอบคุณครับ